สวัสดีค่ะวันนี้รัฐจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัท sapp888 ก็จะมีสินค้าหลายตัวนะคะเช่นจะมี Black Sesame Oil มีปัญหาปวดข้อปวดกระดูกรัฐขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะน้ำมันงาดำสกัดเย็นจากบริษัท sapp888 1 แคปซูลมีแคลเซียมเทียบเท่านมวัว 6 แก้ว Black Sesame Oil เป็นอาหารเสริมที่เหมาะสำหรับโรคข้อเข่าเสื่อมชาตามปลายมือเท้าโรคกระดูกพรุนผู้สูงอายุโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ เกาโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนกระดูกทับเส้นประสาทนิ้วล็อกโรคฮิตของคนทำงานกลุ่มนักกีฬากลุ่มนักศึกษาเรียนหนักช่วยเรื่องความเสื่อมต่างๆในร่างกายความดันเบาหวานไตมะเร็งผู้ที่ปวดเมื่อยตามกระดูกข้อเข่าสันหลังไหล่บ่าคอวัยหมดประจำเดือนขาดแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ติดต่อสั่งซื้อหรือสมัครตัวแทนจำหน่ายกับทีมงาน KK ออนไลน์เท่านั้นเพื่อรับสิทธิพิเศษเรียนวิธีทำธุรกิจออนไลน์ด้วยระบบโปรโมทอัตโนมัติไม่ต้องเสียเงินยิง ad ฟรี